เนื่องในวันที่ เก้า ธันวาคมนะครับ ซึ่งเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลนะครับ ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับ ก็ขอเชิญชวนบุคลากรนะครับ นิสิตนักศึกษานักเรียนของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับ ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการต่อต้านคอร์รัปชันนะครับ โดยเฉพาะนโยบายของมหาวิทยาลัยเราก็มีแนวทางที่เป็นนโยบายและก็เป็นประกาศ ซึ่งมหาวิทยาลัยได้ดำเนินการต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะครับ นั่นคือเราจะร่วมมือกันต่อต้านคอร์รัปชันในทุกรูปแบบนะครับ เพราะนั้นก็อยากจะรณรงค์ให้กับบุคลากรทั้งหมดที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งคณาจารย์ บุคลากรสายสนับสนุนนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านรวมถึงนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับร่วมกันนะครับ ประพฤติปฏิบัติตนนะครับ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ ซึ่งจะกลายเป็นภาพลักษณ์ที่สวยงามของบุคลากรที่เกี่ยวข้องในมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีทั้งหมดนะครับ แล้วก็เนื่องในโอกาสที่จะเข้าสู่ปีใหม่นี้แล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ตั้งปณิธานนะครับ ที่จะร่วมแรงร่วมใจกันเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะไม่ทนนะครับต่อความไม่ถูกต้องในทุกๆเรื่องนะครับ อะไรที่เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เราก็พร้อมที่จะดำเนินการแก้ไขนะครับ แล้วก็นำตนเองให้ห่างไกลจากเรื่องที่คิดว่ามันสุ่มเสี่ยงต่อความผิดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ และผมเชื่อมั่นว่าพวกเราชาวราชภัฏกาญจนบุรีทุกคนนะครับ สามารถทำได้นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ เพื่อทำให้มหาวิทยาลัยของเราเป็นมหาวิทยาลัยสีขาวนะครับ ปราศจากเรื่องของการทุจริตและคอร์รัปชันครับ